ที่ 700cc อะไรนะไม่ไหรอกไม่งั้นถามว่า7 0 0ซีมันให้ประโยชน์กับเราที่ตั้แต่ทำมามถ้าพูดถึงถ้าเอมี่พูดถึงเรื่องปร,ประโยชน์ของเขาใช่ไหมตอนที่เอมี่ทำ 700cc ก็คือบอกตรงๆก็ใจหายนะคะก็เพราะว่าคือก็ทำกันมา10กว่าปีแล้วอะแล้ว 700cc เนี่ยทำให้คนได้รู้จักในตัวของเอมี่แม็กซิม มีชื่อของเอมี่แม็กซิมนะคะโอเคหนึ่งแหละที่เขาอยู่คู่กับเรามา2เขาช่วยเอมี่ในการทามาหากินเพราะเมื่อก่อนนะพูดตรงๆเราเป็นสายเซ็กซี่เราก็ต้องใช้เรือนร่างในการทามาหากินนะคะและลูกเรายังเด็กมันไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นแล้วเราก็ยังเด็กด้วยนะคะอาอยุแค่ประมาณอ่ะยี่สิบสี่้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามันคอนฟ i เ e น c ์อ่ะมั่นใจในตัวเองกูต้องนมใหญ่ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกูมั่นใจตรงนี้ก็กูมาสายนี้จะทําแบบนี้เราเป็นคนแบบนี้เนาะ ประโยชน์ของมันคือมันช่วยให้เอมี่ทำมาหากินทำงานทำเงินได้เยอะมากในช่วงนั้นนะคะก็เอาตรงๆก็คือเลี้ยงลูกได้เลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงตัวเองได้ไแล้วยังไงต่อคะอ่าโอเคมันก็เลยทำให้ลาดับมีความรูม้สึกว่าก็ใจหายแหละที่ที่วันนี้จะไม่มี7 0 0ซีซีแล้วแล้วปัญหามเริ่มเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจว่าเราไม่อยากเอามาอยู่กแล ปวดหลังค่ะปัญหามันเกิดขึ้นคือเอมี่เริ่มรู้สึกว่ามันมันปวดหลังมากขึ้นแล้วก็อ่ามันทําให้เอมี่พอมันปวดหลังมากๆมันก็ทําให้ปวดมาที่ต้นคอแล้วก็ปวดมาที่หัวเราเลยไปปรึกษาแล้วก็มีหลายๆคนพูดว่าเฮ้ยแฟนเขาก็เป็นแบบนี้เหมือนกันด้วยความที่ตัวเล็กแล้วทำหน้าอกใหญ่มันจะทําให้ปวดตั้งแต่หลังขึ้นมาคอจนมาถึงหัวแล้วรู้สึกว่าเราทรมานมันทรมานกับ อาชีพใหม่ของเราด้วยเพราะว่าตอนนี้เราหันมาทําธุรกิจเต็มตัวนะคะดังนั้นเราเลยมีความรู้สึกว่าเออจริงๆในเมื่อเราเลือกที่จะไม่ใช้เลือน่ากในการทามาหากินแล้วเนี่ยเราใช้สมองในการทํางานแล้วเนี่ยทำไมเราจะต้องยังมีเขาอยู่ก็เลยตัดสินใจอโอเคงั้นก็เอาเขาออกดีกว่าอืมอันนี้คือเกิดขึ้นเมื่อไหร่กี่ความคิดเนี้ยจริงๆไอความคิดที่จะเอาหน้าอกออกเนี่ยมันมีมา2-3ปีแล้วนะคะก็ตั้งแต่ลูกเริ่มโตขึ้นเมื่อน้องอีจิเขาอายุ15้า พอเขาโตขึ้นแล้วเพื่อนเขาก็ไปล้อเขาโดนเพื่อนล้อด้วยว่าแม่มึงนมใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าแล้ว แล้วลูกเราเนี่ยความรักเราเขาต้องมีเรื่องชกต่อยกับลูกกับคนอื่นตลอดก็สงสารลูกอ่ะโอเคงั้นเราตัดปัญหาตรงนี้แล้วพอมาเรื่องสุขภาพของเรามันก็เริ่มโอเคงั้นก็ทั้งสุขภาพด้วยทั้งเรื่องลูกด้วยแล้วก็มีวุฒิภาวะความคิดเราก็เปลี่ยนแปลงไปลูกโตขึ้นงั้นโอเคไม่เป็นไรก็เอาออกเลยก็ได้เพื่อลูกเพื่อครอบครัวเราคิดแบบจีิจเราอธิบายลูกฟังไว่าทำไมแม่ต้อง ลูกรู้ค่ะอธิบายให้ลูกฟังหมดแล้วเราจะไม่พูดเรื่องนี้เพราะมันจะร้องไห้นะคะลูกน้อยไหมคะเวลาโดนเพื่อนล้อว่าแม่นมใหญ่กว่าหัวเด็กเยอ่ะน้องน้องอีจิก็คือเขาเป็นเด็กที่มีความอดทนสูงมากนะมสมมุติว่าถ้ามีคนมาล้อว่าแม่มึงนมใหญ่แม่มึงถ่ายโป๊สมมุติว่ามีคนมาล้อเขาประมาณ10คนเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องชกต่อยกันประมาณแบบสักแบบห้าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยมีความรู้สึกว่าเออเอาสงสารลูกเอาเอานมออกก็ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ย จริงๆตัวลูกเนี่ยจริงๆตัวลูกเนี่ยน้องอีจิเขาเข้าใจแต่ความที่เขารักแม่แล้วเขาเห็นว่าทําไมต้องมาล้อแม่เขานั่นแหละมันคือสิ่งที่ที่ลูกเขาทนไม่ได้แต่ถ้าพูดถึงในหน้าที่การงานน้องอีจิเขาเข้าใจแม่ทุกอย่างว่ามันมีต้องทํางานหนักมันมีต้องทุ่มเทไม่ว่าจะใช้เรือนร่างในการทํามาหากินหรืออะไรก็แล้วแต่น้องอีจิเขาเข้าใจแต่วันเนี้ยสิ่งที่น้องทนไม่ได้คือ ทำไมมันต้องมาร้องบ่อยๆทำไมต้องแบบทำไมต้องเอาปมด้อยในสิ่งที่เขามีตอนเนี้ยมาล้อเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออสงสารลูกไม่อยากให้ไม่อยากให้ลูกมีเรื่องไม่อยากให้ไม่อยากให้คนอื่นต้องมารอลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่จริงว่าตอนนั้นเราบอกลูกเราอย่างไงบ้างพอแบบว่าลูกไปต่อยใค่เราก็บอกเขาว่าลูกอดทนนะอะไรเงี้ยมันมีไม่แคร์ ใครจะว่ามันมียังไงมันมีไม่สนใจแต่ว่ามีแค่ความรู้สึกลูกมากกว่าวก็เหมือนวันนี้เขาก็รู้ว่าเอมี่จะต้องผ่าตัดเขาก็บอกปลอดภัยนะมีอะไรเงรี้ยจริงๆมีไม่ต้องทําเพื่อนหนูก็ได้อะไรเงรี้ยแต่หนูก็บอกว่ามันก็คงหมดเวลาของมีแล้วด้วยมีก็แก่แล้วจะสี่สิบแล้วก็มีก็คงต้องใช้สมองในการทมามหากินเนี <c> ่ย <oughs> นักข่าวก็ชอบเป็นอย่างเงี้ยคือร้องไห้แล้วมาทำให้หวัวร้อนแล้วคนอื่นทาก็ว่าหนูบ้า พิธีนะ่ะนะคะก็เอาจริงๆก็คือสองสารลูกค่ะแล้วก็สงสารสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็แฟนก็ค่อนข้างขี้หึงด้วยห่วงด้วยแล้วก็ทําให้เขาสบายใจแล้วยิ่งเขาก็จะบวชให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อะไรก็แล้วแต่ที่มันทําให้ลูกทําให้พ่อแม่ทําให้ครอบครัวหรือแฟนคนที่รักเราสบายใจเอมี่ก็ทําดีกว่าคิดตั้งขาอม้ว่าเราอยากได้ถ้าทําใหม าตุทางใหม่ถ้าไม่ต้องพูดถึงคลินิกเราเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่ก็อยากได้แบบไหนก็คือจริงๆก็สัก600ก็ได้อะไรนะ600เดียวลดไปเลยเดียวไปลงกันได้ไหมก็สัก ห้าหกร้อยอะประมาณนี้คือ,อคือเอาจริงๆเราเป็นคนที่ชอบผู้หญิงนมใหญ่อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าการที่มันลดขนาดลงมาถ้าหมอบอกอ้อโอเคมันได้นะมันไม่ทําให้เราปวดหลังขนาดนั้นมันทําให้เราไม่ทรมานขนาดนั้นเอมี่ก็โอเคแต่เอาเป็นว่าถ้าหมอมองว่าเอ้ยมันโอเคเอมี่ก็เอาตามนั้นเลยถ้าในพาร์ทของลูกเราได้คุยที่เขตและในพาร์ทของสามีเราได้บอกไวว่าเราจะลดเขาจะคุ้นเคยมือเอ้ยเขาจะคุ้นเคยกับสิ่งที่มันต้องเปลี่ยนไหม <laughs> ไ,มไม่หรือว่ายังไงก็ต้อง เาก็ต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้เขาก็จริงๆเขาก็คือเต่าเขาเป็นคนขี้หวงอะแล้วก็เป็นคนขี้หวงถ้าวันเนี้ยเอมมี่เป็นผู้หญิงนมเล็กๆธรรมดาทั่วไปอะเขาเขาก็อาจจะอาจจะทาให้เขาใช้ชีวิตง่ายขึ้นก็ได้หนูคิดแบบนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าเขาชอบใหญ่ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อของปลอมให้จริงๆต้องปรึกษาเขาไหมมองความรู้จักที่มันปรึกษาค่ะปรึกษาจริงๆเขาก็บอกว่าจริงๆแม่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีเขาก็บอกเอ๊ะหรือเป็นเพราะว่านมมันใหญ่เกินไปเลยทําให้เราให้แม่ปวดหัวอะไรย่างเงี้ยคือเขาก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเรื่องหลังเรื่องอะไรเราด้วยคือใจก็ไม่อยากให้เมียเปลี่ยนหรอกก็คืออยากได้แบบนี้แหละแต่ก็เรื่องสุขภาพก็สุดท้ายก็ต้องเอาชีวิตแฟนไว้ก่อนเขาก็เขาก็เข้าใจค่ะเราเรารู้สึกเย่างเพราะว่าด้วยความที่ชีวิตคู่มันนอกจากมีเราสองคนแล้วก็มีอื่นร่วมด้วยเราคิดว่ามันจะโอเคไหมหรือว่ามันจะเปลี่ยนไปไหมหลังจากที่เจอิญซีซีไปแล้ว เต๋าไปไหนก็น <g ül> สําหรับตัวเอมมี่เอมมี่คิดว่าไม่น่าเปลี่ยนนะเราก็ทําทุกอย่างให้มันให้มันเหมือนเดิมแต่แค่อาจจะดูหน้าอกเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยยูไม่อยากเปลี่ยนเ,นยปเปลยเนาะฮกเต๋าอ่ะเต๋าอ่ะเต๋าอ่ะต,ต้องถามว่าเต๋าเขาโอเคหรือเปล่าเนะหนูว่าโอเคไม่แล้วเราถามเขาเขาโอเคไหมเต๋าโอเคเปล่าถ้าสมมติหน้าอกมันจะเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยอ้าว กลก็ลกลจริงๆครอบครัวเป็นหลักออคือเอมี่จะเอาเป็นครอบครัวเป็นหลักนะคะก็อะไรก็แล้วแต่ที่ทําเอาตัวเองเป็นหลักด้วยออถ้าถ้าเอมี่สุขภาพไม,ไม่ดีทุกอย่างที่บ้านคือมันแย่นะเอาตอนนี้เอาตัวเองเป็นหลักก่อนถ้าผมมันโตแล้ว <c oughs> แลกสี่ร้อยซีซีกับลูกไม่ต้องโดนล้องเงี้ยเราเลือกอะไรก็ต้องเลือกลูกไม่โดนล้ออือือก็คือเราเราทําใจได้ใช่ไหมการที่จะมีแค่สี่ร้อย ทำใจได้ค่ะทำใจได้มันมันก,มนก็มันก็ถึงเวลาจะต้องผ่าตัดแล้วอะ่ะมันต้องทําใจมาแล้วต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ไหมอ่ะอะนรี้นะคะมไ,มไม่จําเป็นเพราะว่าจริงๆเสื้อผ้าทุกตัวของแอมี่คือตัวเล็กอยู่แล้วอ,อ่าฮะไม่จําเป็นเลยคะ่ะเป็นคนผ <c oughs> อมไม่ไปเลยนนะโอ้ <c oughs> จริงๆเราได้คุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอเขาได้แนะนำยังไงบ้างที่มันต้องเริ่มกระบวนการยังไงบ้างก็คุณหมอบุ้งเขาก็บอกว่าเริ่มต้นเลยของเอมี่เนี่ยเราต้อง เปลี่ยนมาเป็นจากที่บนผิวหนังเนี่ยให้มาเป็นใต้กล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องไซส์เนี่ยเรามาดูกันอีกทีว่าไซส์ไหนที่จะเหมาะกับเอมี่มากที่สุดแต่ว่าเขาเลือกเป็นแบบซิลิโคนไข่มกให้เอมี่ซึ่งจับแล้วมันดูเป็นธรรมชาติเอมี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้างนั้นโอเคมันน่าสนใจเอมี่คิดว่าสมัยนี้การผู้หญิงเล็กโกใมีผลรอเอาตรงๆมะเอาตรงๆมะ บางทีเอมมี่ซื้อเสื้อผ้ามาเพราะเอมมี่เห็นผู้หญิงคนนี้ใส่แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ไม่มีนมใส่แล้วสวยมากพอเอมมี่สั่งมาและเอมมี่ใส่พอเอมมี่มีนมใส่แล้วเอมมี่รู้สึกว่าเอมมี่ใส่แล้วไม่สวยเหมือนเขาเพราะฉะนั้นเอมมี่ก็ไม่ได้ถึงเราจะชอบนมใหญ่ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่เรามันจะต้องไปโฟกัสอะไรขนาดนั้นว่าเฮ้ยมันต้องนมใหญ่แบบนี้ไปตลอดชีวิตคือเอาตรงคือทําใจมาแล้วโอเคเราชอบจริงแต่ถ้าอะไรที่มันดูแล้วดูเป็นความเหมาะสมด้วยอายุทุกอย่างเอมมี่เลือกความเหมาะสมมากกว่าค่ะ พร้อมแล้วพร้อมพร้อมอะไรหล่ะพี่ตีไม่ไม่ต้องเล่าเช่อก่ไม่ดูเพราะที่จะบต่ว่าเปลี่ยนแปลงคิดว่าพร้อมที่เราเจ็ดร้อยซีซีก็ให้คุณเราเปลี่ยนชีวิตเราคิดว่ครังว่าใหม่เนี่ยซีซีที่มันจะเข้าไปมันจะเปลี่ยนชีวิตเราแค่ไหนอาหนูก็มีการดูดวงมาก่อนด้วยเนาะเขาก็เขาก็เขาก็บอกว่าเปลี่ยนเลยลูกครั้งนี้ก็ปังแน่นอนอะฮะซึ่งเอมมี่ก็มองว่าบางทีคนเราการจะจ้างงานอะ เขาก็ไม่ได้จ้างที่หน้าอกอย่างเดียวเพราะคนที่ไม่มีหน้าอกงานล้นก็มีนะคะดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตที่กําลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้เอมมี่ก็ยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นค่ะไม่งั้นที่ผ่านมาอ่พี่กอดทุนตะกิมันจะมีประโยชน์ที่เอมมี่ไ่ตลอดคือนมใหญ่แต่ไรอันเนี่ยไรสมองอ่านั่นแหละเรารู้สึกยังไงคำนี้ที่มันติดตัวเรามาตลอดเวลาอ่ามันมีแค่ช่วงนึงนะที่บอกว่าเอมมี่นมใหญ่แต่ไรสมองเพราะมันช่วงวัยรุ่นเพราะตอนนั้นทําอะไรคือไม่ได้คิด ก็อยากทําอะไรก็ทําเอาแต่ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอวันเนี้ยพอเราเริ่มจะลดไซส์เนี่ยแค่จะลดไซส์เราก็มีสมองแล้วอะ่ะก็เอมมี่ก็รู้สึกว่าภูมิใจกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในตอนเนี้ยค่ะแปลว่าเจ็ดร้อยสีซีมันเหยียดสมองแล้วหรอไม่ใช่<ม>ใชคือ<ม>เอมมี่กำลงังบอกว่ามันอยู่ในช่วงอายุมันอยู่ในช่วง<า>ในอายุของเราด้วยช่วงนั้นเอมมี่ทาก็คืออย่างเอมมี่บอกว่าเอมมี่มันเป็นวัยรุ่นเอมมี่มาดูดูแล้วเนี่ยบางทีเคยเหมือนกันนะ มีผู้จัดการขายงานแล้วก็บางทีเขาอยากได้นักแสดงตัวเนี้ยเอ้ยรูปร่างหน้าตาเราได้แต่นมเราใหญ่เกินไปก็เอมี่ก็ช่วดงานนั้นก็มีใช่ค่ะมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยพูดอ่ะฮะมันมันก็มีค่ะบางคนน้องเอมี่เขาดูล้นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าอกเรามันล้นไม่ใช่ไม่ใช่สมองค่ะนะคะก็กําลังจะบอกว่าก็มีช่วดงานไปเหมือนกันคือกําลังจะบอกว่าบางที ชีวิตใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นกับเอมี่บางทีนมเล็กก็อาจจะทําให้เอมี่หาเงิน,งนได้ด้วยมันเสียใจด้วรงที่นมใหญ่เดินไปแต่ว่ามันทําให้สูญเสียโอกาสมันถามว่าเสียใจไหมเฟลแป๊บเดียวเพราะมันก็มีงานอื่นเข้ามามันก็จะเป็นสายเซ็กซี่ตลอดอะ,อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างเช่นล้างรถแต่บางทีเราอยากพี่หนูอยากอยู่จอแก้วหนูอยากเล่นละครหนูอยากกลับมาอยู่ในพื้นที่ที่หนูเคยอยู่เคยมาอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะหนูอยากมาตรงนั้นมากกว่าก็ผู้ใหญ่หลายคนก็บอกเฮ้ยท่าน,นมเล็กตนนี้ เส็งเลยก็โอเคก็ลองดูก็ชีวิตใหม่อาจจะดีขึ้นก็ได้ดม,มีแฟนๆแ, <c oughs> แ,แ,แฟนสาวน้อยหลังจากที่เราไปเล่นม<า>ินบีเขามาให้กําลังใจแล้วก็ถามว่าเหมือนเราจากที่เราเล่นมินบีแล้วเราหายไปไหนครับนึ่ง <c oughs> อะไรนะคะเราหายไปไหนครอ๋อเราจำ<ะ>อ๋เอเขารู้กันหมดทุกคนคะ่ะเขาไม่สบงสาวอาร์แฟนขับสาวน้อยเพชรบ้านแพงรู้ทุกคนค่ะว่าเอมมี่หายไปไหนแล้วเอมมี่ก็จะไม่พูดอีก จะไม่พูดซ้ำนะคะเขารู้ทุกคนคะ่ะเป็นไปไม่ได้ที่แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะมาถามเอมี่ว่าเอมี่หายไปไหนมา2เดือนไม่ใช่คะ่ะอันนี้คือโกหกนะคะอแล้วตอนนี้<ๆ>เราเป็นยังไงบ้างจากการที่อ่า New Year New Emmy คนใหม่ก็ชีวิตดีขึ้นนะคะ2เดือนที่เอมี่หายไปเอมี่ออกมาได้การต้อนรับจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะคะสิ่งแรกที่หายไป2เดือนเอมมีกลับมาเอมี่ก็ไลยหาผู้ใหญ่ของช่องนะคะ แล้วก็ทางโปรดิวของรายการเอมี่ไลน์หาเขาสิ่งหนึ่งที่เขาพูดเลยว่ายินดีต้อนรับกลับบ้านนะลูกแค่คนนี้คนเดียวเอมี่ไม่ต้องการอะไรอีกเลยค่ะก็ขอฝากเอมี่ในรายการก่อนบ่ายใครเครียดด้วยนะคะแล้วจากนี้ไปเราจะวางแผนชีวิตเรายังไงเพราะว่ามันทุกอย่างเริ่มในทิศทางที่มีอะบายใส่เครืองหมายที่ใบงแล้วค่ะก็ตอนนี้ชีวิตเอมี่มันกําลังแบบถ้าให้พูดก็คือเป,เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีมากมาก เอมี่จะไม่กลับไปพูดถึงอดีตแล้วเอมี่จะไม่ย้อนกลับไปตรงนั้นอีกแล้วนะคะไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็ตามเอมี่ขอเดินหน้าต่อไปสิ่งที่เอมี่ทำอยู่เอมี่มองว่ามันถูกต้องก็คือถูกต้องเราเลือกเดินเส้นทางใหม่เอมี่โตขึ้นความคิดความอ่านเอมี่ก็เปลี่ยนไปไม่ได้มาแบบต้องการชนะฉันต้องเป็นอย่างนี้ฉันต้องเป็นอย่างนี้ผู้ใหญ่แพลนให้เอมี่แบบไหนเอมี่ก็ไม่ไดื้อเอมี่ทำตามในสิ่งที่เอมี่อยากทำวันนี้เอมี่อยากอยู่จอแก้วเอมี่กลับมาอยู่จอแก้ววันนี้เอมี่อยากทำแบบนี้เอมี่ก็ต้องทำตัวใหม่ เอมี่ก็ต้องวางตัวใหม่วางตัวเองให้มันดีให้มันให้มันอยู่พื้นที่ที่เราควรที่จะอยู่เราจะไม่ขึ้นไปตรงที่ที่มันไม่ใช่ของเราก็ชีวิตใหม่ตอนนี้เอมี่ดีค่ะแล้วก็ธุรกิจเอมี่ก็กําลังเดินไปได้ดีด้วยหนูก็ขอตั้งใจแล้วก็ขอคอนเซนเทรตกับสิ่งที่เอมี่ทำอยู่ เมื่อก่อนเอมี่ไปมองคนอื่นมากเกินไปจนลืมมองว่ากําพืชของเราจริงๆแล้วเป็นยังไงวันนี้กําพืชฉันเป็นแบบไหนฉันก็ขอเป็นของฉันแบบนี้ฉันขออยู่ตรงนี้และพัฒนากําพืชของฉันให้มันดีกว่าที่ฉันเคยเป็นค่ะตอนนี้เราไม่มองย้อนกลับไปข้างหลังแล้วใช่ค่ะไม่ไม่มองกลับไปแล้วเพราะเอมี่รู้สึกว่าพลังบวกรอบตัวเอมี่ตอนนี้มันมันล้านปร์เซ็พลังลบมันแทบจะไม่มีกับเอมี่แล้ว ใครไม่ดีกับเอมี่เอมี่ตัดเลยค่ะไม่มาเธอฉันต้องอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้ร้องหหยร้องไห้ไม่เอาแล้วเพราะมันเป็นความรู้สึกว่าทําไมเราต้องมาเสียเวลากับคนแบบนี้เล่าเราควรเอาคนที่น้องเอมี่ค่ะมันต้องเป็นอย่างนี้น้องเอมี่เดินหน้าไปเลยน้องเอมี่ต้องทําแบบนี้หนูเชื่อแบบนี้ดีกว่าและเอมี่ก็เอาไอสิ่งที่มันเคยลบแต่เอามาทํายังไงก็ได้ให้มันเป็นบวกและตอนนี้ชีวิตเอมี่ก็คือใช้ชีวิตอยู่แต่กับรเรือนจําค่ะทําทุกอย่างอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับเรือนจํานะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรจิตอาสาแล้วไม่ก็ไม่ใช่แค่อยู่แต่ในเรือนจําอย่างเดียวนะคะอะไรที่มันเป็นจิตอาสาหนูก็ทําได้เงินก็ทําไม่ได้เงินก็ทํานี่คือหนูจริงๆหนูเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่แค่ไม่มีใครไม่มีใครใช่ไม่มีใครนำเสนอด้านนี้แต่ถ้ามีข่าวอะไรที่มันไม่ดีกับเอมี่ทุกคนก็นําเสนอแต่อะไรที่มันไม่ดีของเอมี่แต่เอมี่ก็โชคดีที่เอมี่มีเพื่อนๆพี่ๆที่เมตตาแล้วก็ยังมีจรรยาบรณอยู่เยอะขอบพระคุณมากๆค่ะรู้สแกบ้าว่า สามีเราบวชสนองขอให้เราตรงนี้มันเป็นอะไรที่วิเศษที่สุดในชีวิตบางคนก็บอกว่าโอ้โหมันจะเป็นไปได้เหรอที่ผู้ชายคนหนึ่งจะมาบวชให้เรามีเต่านี่แหะค่ะโอเคเอมี่พูดก็ได้ว่าเขาบ่นให้เอมี่ในเรื่องคดีนะคะวันนี้คดีสิ้นสุดไปแล้วจากที่ทุกคนเคยทราบนะคะว่าเอมี่จะต้องกี่ปีอะไรแบบไหนแต่วันนี้ที่เอมี่หายไปสองเดือนโอเคเอมี่ก็ยอมรับ ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรแต่แค่ไม่อยากไปพูดถึงในเรื่องที่มันแย่ yeah. และทําให้เราต้องมายืนร้องไห้แบบนี้วันนี้ผู้ชายคนหนึ่งอย่างที่เอมมี่บอกมีผู้ชายกี่คนที่เคยขอเอมมี่แต่งงานแต่เอมมี่ไม่เคยแต่งแต่เอมมี่เลือกแต่งงานกับเตา๋าเพราะเต๋าเอาตัวมากลับลูกปืนแทนเอมมี่สองในวันที่เอมมี่แย่ที่สุดเขาอยู่กับเอมมี่ไม่เคยซ้ำเติมในวันที่ไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนเต๋าเป็นคนที่หาเงินให้ลูกไปโรงเรียน แล้ววันนี้ที่ทุกอย่างสิ้นสุดเต๋าก็บวชให้กับเอมี่มันไม่มีแล้วค่ะผู้ชายที่จะทําให้ขนาดนี้านนถามว่าเพื่อนๆถามว่ามึงไม่อิจฉาคนอื่นหรอที่ปีใหม่เขาได้ของแบบดีได้บ้านได้รถได้ที่ดินอ,อ๋ไม่แต่ผัวบวชให้เนี่ยมันหายากหน,นูภูมิใจช่วงสองเดือนเหรอคะอมไม่เคยคิดเลยเพราะเขาไปหาเอมี่ทุกวัน นยกเว้นวันหยุดสาวาทิ์ค่ะมไม่มีถ้าเมื่อไหร่เราคิดว่าเขาอยู่กับเราเขาก็ต้องอยู่กับเราแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดสักนิดนึงว่าเขาจะหักหลังเรามันก็ต้องมีสักวันที่เขาจะห,กหักหลังเราค่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากเราจะได้ติดตามซีรีส์ใหม่ของเราเมื่อไหร่ <c oughs> ก็วันนี้นะคะหนึ่งทุ่มสิบเก้านาทีานะคะตามเลิก,เลกนะคะของอมแม่เทพบรมณ์นะคะก็ <c oughs> <c oughs> ฝากด้วยนะคะไม่ว่าหนูจะกี่ร้อยซีซีหนูก็ยังเป็นเอมี่คนเดิมก็ขอฝากเรียกงานเรียกใช้นะคะเมตตาเอมี่ได้เหมือนเดิมค่ะเด้งนึงเด้งอะไรอะเด้งนึเด้งไม่ฝาก,ฝากเด้งนึงหรออ๋อฝากไ,าได้ด้วยหรอ,หรอ ฝากได้ด้วยเหรอคะก็เอาฝากค่ะฝากค่ะค่ะก็ขอฝากธุรกิจของเอมี่ด้วยนะคะร้านเด้งนึ่งนะคะเป็นร้านลูกชิ้นที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะแล้วก็ฝากร้านถอดให้นะข้าวหน้าปลาแกะด้วยนะคะแล้วก็ร้านเอนี่มันแซบของเอมี่ด้วยนะคะบอกเลยว่าหนูทุกวันนี้ใช้สมองในการทํามาหากินนะคะก็ฝากด้วยเมตตาคอยในเด้อดค่ะเมตตาหลายๆแล้วก็ฝากโฟคีนิกไปน้ำในเด้อะค่ะแล้ววันนี้ก็มาพี่ทานค่ะ ขอบุญค่ะไม่มีิบันที่ยิ้ม้าเจอกันนะคะงานบวชผัวเอมี่ค่ะขอเสื้อออกค่ะอินเซอร์ได้ด้ยหรอพอแล้วดทขนาดนี้ถามทำไมอะใครจะรอรออุ๋งหิงอย่าเพิ่งเริ่มติดตามนะเดี๋ยวจะไลฟ์สดอุ๋งหิงให้มีคนเข้ามาเมนถ้าไม่ถ่ายอุ๋งหิงจะเลิกติดตามจะรอ